จากคลิปวิกฤตการลงทุนรับระลอกโควิดระลอกสามนะครับ ถามว่าสำหรับนักลงทุนใหม่ที่ยังไม่เคยเล่น แต่จะเริ่มเล่น พี่ประภาสช่วยแนะนำควรเล่นแบบไหนดีคะ ในกลุ่มไหนดี
อึ้งไปเลย
แนะนำเริ่มจากไล่เรียนดีกว่า <laughs> ไล่เรียนตั้งแต่อันนี้พูดจริงๆเลยนะครับ
เออ จริง
ไม่ได้กวนนะ
แนะนำแนะนำ แนะนำว่าควรควรเรียนให้เข้าใจก่อนครับว่า
อืม
ว่า คืออย่างนี้ คือปัญหาของการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานสายไหนก็ตามนะ คือเราควรต้องเรียนรู้ก่อน เรียนรู้งานก่อนจริงป่ะ นะ
อืม
ว่า เอ้ย เนี่ย สมมติเราเพิ่งมาทำงานใหม่เลยในหน้าที่ใหม่ ตำแหน่งใหม่ เพิ่งเรียนจบมาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วจู่ๆมา อ่ะ ไปทำงานเลย ทำอะไรวะ นึกออกไหมไม่รู้ว่า
เออ
อ๋อ เออ ไม่รู้ต้องทำอะไรอ่ะ มันต้องเรียนรู้งานก่อนจริงไหมเนี่ย เหมือนกัน คือการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ย คำว่าเรียนรู้การการลงทุนเนี่ย ไม่ใช่เรียนรู้ว่าจะซื้อหุ้นยังไง ไม่ใช่ เรียนรู้ว่าตัวเราเนี่ย
อืม
ในการทำงานทั่วๆไปเนี่ยนะครับ เราจะมีความเหมาะสมไม่เหมือนกันจริงป่ะนะ เนื้องานเนี่ยสายงานเนี่ยมันจะมีความเหมาะสมไม่เหมือนกัน เรายังเลือกงานที่ส่วนหนึ่งแล้วกันนะ อาจจะเหมาะกับตัวเราด้วยส่วนหนึ่ง เราทำมาสักพักหนึ่งแล้ว เราเฮ้ย เราเหมาะกับแบบนี้ว่ะ เราไม่เหมาะกับอันนี้ว่ะ อะไรอย่างเงี้ย เราจะรู้ว่าเราทำอันนี้ได้ดีมากเลย เราทำอันนี้ได้ไม่ดีเลย อย่างเงี้ย เราจะรู้ตัวใช่ไหมครับ ในตลาดหุ้นก็เป็นเหมือนกัน
อืม
มันมีเขาเรียกว่าแนวการลงทุนเนี่ยหลากหลายนะ มี passive investor มี momentum มี speculator มี วี ไอ มีตั้งหลายแนวนะ ดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยพี่คิดว่าแนะนำมากๆ ลองไล่ดูคลิปของเรา ตั้งแต่คลิปแรกๆเลย เราจะมีสอนใน YouTube เลยนะครับ <coughs> ว่าเนี่ยรู้สึกจะเป็นคลิปที่ อี พี ที่สองเลยอ่ะ ก็บอกแล้วว่านักลงทุนมีกี่ประเภทอ่ะนะ แล้วก็พยายามเรียนรู้ก่อนว่าเราเนี่ยเป็นนักลงทุนประเภทไหน เราจะได้เลือกนะ เลือกวิธีการเรียนรู้เนี่ยให้มันเหมาะกับตัวเรา นึกออกไหมครับ พี่ว่าแนะนำก่อนเลยว่าเลือกเลือกแนวทางการลงทุนที่เหมาะกับตัวเองก่อน เพราะว่าอย่างที่ยกตัวอย่างไปในคลิปนี้เลยนะครับว่านักลงทุนแต่ละประเภทเนี่ยมันเลือกสินทรัพย์ในการลงทุนไม่เหมือนกันนะ
อืม
ไม่เหมือนนะนะครับ ดังนั้นเนี่ย คือมันไม่ใช่ว่าหุ้นมีเจ็ดร้อยตัว ไม่ใช่ว่าจะซื้อตัวไหนก็ได้แล้วจะเป็นแบบมันจะดีหมด มันก็ไม่ มันก็ไม่ใช่นะครับ พยายามเรียนรู้ก่อนดีกว่านะครับ
ครับ
ครับ
อ่ะผมว่าอารมณ์เหมือนแบบจากสอบติดมหาลัยแล้วถามว่าเรียนปไหนก่อนดีอ่ะ <laughs> มันผมว่ามันต้องเริ่มเรียนจากแบบตั้งแต่แรกอะนะครับ
อืมอืมอืม
ไม่งั้นจะงง
อืมใช่
อยู่ๆไปเรียนปสี่ก่อนเดี๋ยวกลับไปเรียนปเจ็ดปหกกลับไปเรียนปหนึ่งใหม่อะไรเงี้ยงง